สวัสดีครับ วันนี้มาดู สมเด็จหลังเรียบนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปีหนึ่งหก เนื้อทองระฆังนะครับ สำหรับพระชุดเนื้อทองระฆังของหลวงพ่อพรหมนะครับ ก็ท่านถือว่าเป็น มี เนื้อทองเก่านะครับ มีประวัติค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวว่าท่านเก็บสะสม ทองโบราณนะครับ แล้วก็เอาเตรียมไว้หล่อระฆังนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเอามา ทำพระนะครับ รุ่นปีหนึ่งหกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในพิมพ์ที่ใช้เนื้อทองระฆัง ซึ่งเนื่องจากเป็นเป็นทองที่ผสมเนี่ย ทองเก่ามาผสมนะครับ โลหะเก่า เนื้อเขาอะนะครับ จะจะไม่ค่อยประสานกันดีนักนะครับ ก็จะ จะจะ เป็นคุณสมบัติของของเนื้อเขาเลยว่าจะไม่ประสานกัน นะครับ สวัสดีครับ นะครับ เนื้อจะไม่กินกันนะครับ ก็คือหล่อแบบชาวบ้านนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือว่าถ้าเนื้อทองระฆังเนี่ย เนื่องจากเนื้อมันไม่ประสานกันเนี่ย เวลาปั๊มขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีรอยปริ ปริแตกละลั่นนะครับ ถ้ามีรอยอย่างนี้ก็ก็ยิ่งดูง่ายเข้าไปอีก นะครับ จุดสังเกตของพิมพ์นี้ต้องเอ่อดูตรงนี้นิดนึงก็ดีครับ ดูตรงเกศ เกศนี้จะเป็นสันนะครับ เป็นสันคมๆนะครับ แล้วก็ถ้าพิมพ์นิยมก็มือซ้อน นะครับ ผิวจะเห็นว่าเห็นไหมครับเป็นรอยย่นบ้าง นะครับผิวมีรอยย่นมี บางทีก็ตึงนะครับ มีบางทีก็เป็น พรุนๆข้างก็เป็นข้างเลื่อยนะครับ ข้างเลื่อย นี่ด้านหลัง ด้านหลังก็จะคล้ายๆด้านหน้านะครับ มีผิวที่บางบางส่วนก็ประสานดี บางส่วนก็จะเป็น ไม่ค่อยประสานกันนะครับ เนื่องจากเป็น โลหะผสม นะครับ ผสมแบบชาวบ้านนะครับ เอาทอง เอาโลหะขันเงินขันทองอะไรเข้ามาก็ผสม นะครับ ร่วมบุญกัน ครับ สมเด็จทองระฆัง เนื้อทองระฆังหลังเรียบ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ปีหนึ่งหกครับ วันนี้เท่านี้ครับ